สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทู Server Global ทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของดันเจียนพัฒนานะครับ ดันเจียนที่ สี่ ซึ่งเป็นดันเจียนรูนนะครับ ดันเจียนรูนนะฮะ ก็จะ drop rune นะครับมา สาม สี ซึ่งจะเอาไปใช้อัพพลังศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง พลังศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นระบบที่จะช่วยดันค่า บี พี นะครับในช่วงแรก หรือว่าค่าพลัง ไอ ดี ในช่วงแรกเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะฮะ ซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม สีในตอนนี้นะครับ คือสีขาว สีเขียว สีฟ้านะครับ สีขาวนะครับจะใช้อัพค่าพลังในช่วงแรกนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับจะเป็นช่วงเลเวลห้า หกนะครับโดยประมาณนะ แล้วก็ขั้นสูงสุดนะครับจะเป็นสีฟ้านะครับอัพช่วง แปด เก้า สิบ นะครับ อันนี้ก็จะให้ค่าพลังที่เยอะมาก แล้วก็ในช่วงแรกนะครับผมแนะนำว่าเบื้องต้นเลยคือให้เน้นอัพแบบกระจายก่อน เพื่อนๆอาจจะกด auto ไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะใช้ rune สีขาวนะครับไปก่อน เพราะว่า ค่าพลังในช่วงแรกนะครับเราใช้ rune สีขาวแล้วก็มันให้ค่าพลังเนี่ยค่อนข้างเยอะในการอัพ rune นะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยได้เยอะมากเลยจะช่วยให้ ไอ ดี เพื่อนๆเนี่ยเติบโตได้เร็วขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะนะครับมาโฟกัสเป็นบางอย่างนะครับ เช่น เพิ่มพลังโจมตีนะครับ อัตรา critical นะครับ เพิ่มเลือดนะครับ หรือว่าเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ที่จะช่วยให้เราผ่านด่านได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ โดยที่นะครับการหา rune นะ ผมจะขอแนะนำแบบ Dungeon Elixir เลยนะครับ ก็คือจะมีจุด save อยู่ สอง จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกนะครับจะเป็นชั้น แปด นะครับ ชั้น แปด เนี่ยนะจะได้ rune นะครับสีเขียวนะครับ สามร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ rune สีฟ้านะครับ สองร้อยยี่สิบสอง นะครับ รวมกันก็ประมาณเกือบเกือบหกร้อยนะ หรือถ้าใครโชคดีก็ได้ หกร้อย บวกๆนั่นเอง แล้วจะหาสีขาวจากไหนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถเอาไป craft นะครับ เพื่อลดระดับได้นะครับ จากสีเขียวนะครับ ลงเป็นสีขาวหรือจากสีฟ้านะครับ ย่อยลงมาเป็นสีเขียวได้แบบนี้นะฮะ สามารถย่อได้ อ่ะเราก็จะได้สีขาวไปอัพนั่นเองนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำให้ชั้นแรกเลยคือต้องมาชั้น แปด ให้ได้ครับ แล้วก็สิงอยู่ชั้น แปด สักพักหนึ่ง พออัพภาพรวมถึงสักขั้น สาม ขั้น สี่ แล้วเนี่ย ค่อยกระดึบกระดึบมาชั้น สิบ นะครับ อ่า ประมาณนี้ โดยทีมที่ผมแนะนำนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยสัปดาห์นี้นะ จะคล้ายๆกับ Elixir นะครับ ก็คือเป็นตัวชน หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นตัวล่อบอส หนึ่ง ตัวนะฮะ แล้วก็เป็น damage หมดเลย อีก สาม ตัวขอแรงๆ จะเป็น damage สาม หรือว่าจะเป็น sup damage หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้ damage มันเร็วขึ้นนะครับ ส่วนตัว heal เนี่ยเอามายืนชนเลย ผมใช้คารินนะครับ เป็นตัวยืนแท้งนะครับ หรือว่ายืนชน หรือว่ายืนลากบอสนั่นแหละนะ แล้วก็อ่ะดูทีมนิดหนึ่งแล้วกัน คารินผมใส่เป็นลด cooldown เต็มสูบนะครับ แล้วก็ตัว damage ผมใส่เป็น critical สองตัวนะครับ มีไอรีนใส่เพิ่ม level skill อันนี้ใส่มา buff พลังโจมตีนะ หรือจะสลับกับตัวของราเชลก็ได้ ให้ราเชลเป็นตัวใส่ level skill ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน เน้น damage ไปเลย อันนี้ผมลองเล่นแบบเป็นตี้ตัวแดงก่อนแล้วกันนะครับ ก็ใช้แผนเป็นวิ่งเร็วนะครับ นี่ผมใช้วิ่งเร็ว Mastery ผมเน้นเป็นภาพรวมนะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีทุกประเภท เพิ่มพลังโจมตีทุก skill นะครับ แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะใช้ไปก่อน สัตว์เลี้ยงเป็น Critical Damage นะ อ่ะไปลองกันเลยดีกว่า โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ดันนี้เนี่ยให้เน้น damage เป็นหลัก แล้วก็เราจะใช้ตัว support นะครับ วิ่งไปล่าบอสนะครับ ตอนแรกปล่อยตีมาเลย ไม่ต้อง control ทั้งตี้นะครับ เอาหลบขวาหรือหลบซ้ายก็ได้นะครับ บอสมันจะตีแค่ตัวที่อยู่แถวหน้าสุดของเราเท่านั้นก็คือคารินนั่นเอง อ่าคารินก็เดินเล่นเดินเล่นไปนะครับ พอบอสถึงเกณฑ์นะครับ เปลี่ยน rank ปุ๊บมันจะไปเสกเสานะครับ ถ้า damage เพื่อนๆแรงพอหรือมีตัว skill หมู่นะครับ ให้เรายืนใกล้ๆเสานะฮะ แล้ว damage มันจะโดนเสาเองโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าไม่โดนก็เราสามารถ control นะครับทั้งตี้แล้วก็ให้มันหันมายิงเสาได้แป๊บหนึ่งหันไปตีเสานะครับ เสามีผลในการลดพลังโจมตีของตัวละคร ถ้าเพื่อนๆเล่นครั้งแรกๆนะครับ มันจะส่งผลเยอะทำให้เราเนี่ยยืนตีบอสไม่ไหวนะ เพราะว่า damage มันแรงมากเลยนะครับมันลดพลังโจมตีเยอะมากเลย แล้วก็ถ้าหากยืนไม่ไหวก็ให้หลบ skill ด้วยเมื่อกี้ผมไม่ทันได้หลบนะ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะตีตีไปเสางอกก็หันไปตีเสาแป๊บหนึ่งแล้วค่อยตีบอสก็ได้ หรือจะยืนตีบอสทับกับที่เสาเลยก็ได้ ถ้าเพื่อนๆ damage เร็วพอนะครับบอสมันจะแทบไม่ได้ทำอะไรเราเลย เพราะว่าพอมาถึง rank D ปุ๊บมันก็วิ่งไปเสกเสา มาถึง rank C ปุ๊บก็วิ่งไปเสกเสา rank B ก็วิ่งไปเสกเสาอยู่นั่นแหละ มันเลยจะไม่ได้ขยับเลยนั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทีมที่เป็นตัวละครอื่นๆบ้างนะครับว่ามันยังเล่นได้เหมือนกันไหมนะครับ แน่นอนแหละ ก่อนจะไปดูตรงนั้นนะครับ ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับ ร้าน Elastic Shop นะ รับเติมเกม Seven Knights ทู นะครับ ราคาถูกกว่าเติมเอง ใครสนใจเข้าไปเติมได้นะครับ ปลอดภัยผมเองก็เติมนะครับผม โอเคนะครับ ทีมที่ใช้เรามาลองใช้เป็นตัวละครอื่นๆบ้างดีกว่านะครับ อาจจะเปลี่ยนจากสมมุติว่าตัวละครอย่างยอนฮีเนี่ยไม่ค่อยเหมาะนะฮะ ก็อาจจะเป็นโคเซตฟ้านะครับ เนื่องจากว่าผมไม่มีโคเซตแดงนะอาจเป็นโคเซตฟ้าแล้วกัน แล้วก็สมมุติว่าไม่มีไอรีนนะครับ เป็นตัวธรรมดา อาจจะเป็นเชก็ได้นะ จริงๆเชก็เป็นตัวที่ดีนะครับ อาจจะ damage ไม่เยอะ แต่มันช่วยเร่ง ultimate นะครับ ให้ตัว damage ได้ก็ไม่ได้แย่อะไรนัก หรือเพื่อนๆจะใช้ตัวอย่างเซอินก็ได้ เซอินอยู่ไหนล่ะ เซอินนะครับ ที่เป็นตัวลง rate น้ำแข็งอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ item ดูไม่ค่อยเหมาะนะ เออผมอยากเปลี่ยนตำแหน่งตัวละครสักครู่นะ เออผมเปลี่ยนอันนี้เป็นตัวอื่นแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นเซอินดีกว่า ผมเอาเซอินมาใส่ critical นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นราเชลเป็นเพิ่ม level skill แบบนี้ราเชลก็จะเป็นตัว debuff นะครับทำให้ทีมเนี่ยตีแรงขึ้น แล้วก็ตัว damage แรงๆเนี่ยผมใส่เป็นโคเซตกับเซอินแทนนะครับ อ่ะ แบบนี้ก็ได้ลองเล่นดูสักครั้งหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชมปะไปลองกันปึ๊บ มีตัวพอดีโอเค อันนี้ผมลงชั้นอะไรเนี่ย ผมไม่ได้มองเมื่อกี้ บ้านะ อ่าโอเค เริ่มมาก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องรวมตี้นะฮะ ปล่อยคารินวิ่งไปรอบบอสก่อนก็ได้ครับ ลดพลังโจมตีแล้วค่อยวิ่งออกนะครับ ปึ๊บ ปล่อยตัว damage ตีไปนะครับ เราก็คอยหลบ skill ถ้ามันไล่ เอ โอ อี มาอย่าลืมพาเพื่อนหนีด้วยแล้วกันนะ อ่ะถึงเกรด D นะครับ สบายแล้วเกรด C นะครับ มันก็วิ่งมาเสกเสา เราก็กด C ครั้งหนึ่งนะครับ กด Tab นะครับ แล้วก็คลิกเสาแล้วก็ปล่อย C นะครับ แล้วเราก็เดินหนีออกมา บอสมันจะตามตัวแท้งอย่างเดียวนะครับ ก็คือคารินนั่นเอง มันจะวิ่งหาคารินอย่างเดียว อันนี้ผมตีเสาเร็ว เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับมาตีบอสเร็ว แต่ถ้าเกิดเราตีเสาช้า เพื่อนเราก็จะยืนตีเสาไปก่อนนะ อ่ะ กด C รอนะครับ กด Tab ขึ้นมา ตีเสากด C ออกนะครับ แล้วก็คารินวิ่งออกมา ปึ๊บบอสมันจะวิ่งตามคารินนะครับ อ่า เราอาจจะไม่ต้องวิ่งมาหยุดก็ได้นะ วิ่งไปเรื่อยๆรอเพื่อนก็ได้ โอเค ปึ๊บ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  อ่า แบบนี้ไปเรื่อยๆ เสกเสาอีกแล้วใช่ไหม กด C กด Tab คลิก ปล่อย C โอเค เดินหนี <laughs> โอเค step ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเลย อยู่ที่ damage ล้วนๆครับ dungeon นี้ถ้า damage ถึงก็สบายครับผม อ่าแนะนำนะฮะ ให้ทำของอาวุธนะครับ บวก สิบห้า สองชิ้นให้ไวที่สุดนะครับ จะเป็นสอง cri หรือว่าจะเป็นหนึ่ง cri หนึ่ง speed ก็ได้ เออหนึ่ง หนึ่งพลังโจมตีก็ได้นะ ได้หมดเลย ขอแค่มีอาวุธแรงๆนะครับ เร็วๆนะครับ เป็นอะไรที่ดีงามมาก อ่ะผมไปลองใช้เป็นตี้อื่นๆดูบ้างดีกว่า ผมลองเป็น เอ่อ ลองเป็นตัว support บ้างเนาะ เรามาลองตัว support บ้าง เอ่อ ผมใช้ตัว damage เป็นโคเซตนะครับ แล้วก็มีราเชลเป็น support แล้วก็สมมุติว่าผมไม่มีเซอินแล้วกันนะครับ สมมติผมไม่ได้ปั้นเซอิน ผมใช้เป็นแคร์ดู ถ้าใช้เป็นแคร์นะครับ มันน่าจะได้เหมือนกันนะ เออ แคร์ผมใส่แบบนี้แล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตไม่เปลี่ยนแล้วกัน อ่ะ ลองดูอีกดาบหนึ่งพอดียังเหลือตั๋วเหลืออยู่นะ ผมลงชั้นสิบต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเค ลุย ไม่มีอะไรมากครับ dungeon นี้ขอแค่คุณผ่านครั้งแรกก็ easy mode เลย จริงๆ ปล่อย auto เลยก็ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ damage แรงพอเนี่ย บอสมันจะไม่ได้ skill เอ โอ อี ใส่เราอยู่แล้วนะ หรือว่า skill ธรรมดามันก็ทำ damage เราไม่ได้เท่าไหร่อยู่แล้วนะ อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งจึ๊ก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 นะครับ ให้ราเชล debuff ไปแล้วก็ปล่อย damage เป็นโคเซตตัวเดียวนะครับ อันนี้คือเรามี damage แค่โคเซตตัวเดียวเนาะ แล้วก็มีราเชลเสริมนิดหน่อย เซซอมาอ่ะ กด C กด Tab ตีปล่อย C นะครับ แล้วก็เอาคารินวิ่งออกมา เราต้องปล่อย C เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเพื่อนเรามันจะวิ่งตามคารินมานะ ถ้าเราปล่อย C แล้วเนี่ยเราก็ให้คารินเดินลากเล่นไปก็ได้นะครับ ตามใจชอบเลย <laughs> โอเค เกรด B ขึ้นแล้วบอสก็ไปเสกเสาต่อแล้วกดรวบรอเลย แล้วก็ Tab ขึ้นมารอก็ได้นะครับ คลิกเสาแล้วก็ปล่อย C แล้วก็แว้นต่อครับผม แว้นไปทางไหนก็ได้นะฮะ เดี๋ยวบอสมันก็จะวิ่งตามเรามาเองนะ อ่าโอเค แบบนี้ไม่มีอะไรมากเลย ถ้าเราไม่อยากให้บอสมัน skill วุ่นวายนะครับ เราก็ เอออ้าวผมวิ่งไกลเกินหลุดเลยนะครับ มันกลายเป็นหันไปหาราเชลละ เมื่อกี้คือกรณีที่ผมวิ่งเร็ววิ่งไกลเกินไปนะฮะ มันจะหันไปตีตัวอื่นนะ โอเค อ่ะ C tab นะครับ ปึ๊บ C คือกรุ๊ปนะครับ คือตรงนี้นะครับ C คือกรุ๊ปนะครับ อ้าวตามมาอาหารมาหาคารินแล้วนะครับ โอเค โอเค โอเคนะครับ สบายๆครับ สบายๆ เชไม่ได้เล่นเลยอ๋อผมลืมเปิด skill auto ultimate นี่ว่า บ้านะ เล่นมาตั้งหลายรอบ เห็นไหมท่านผู้ชมขนาดลืมเปิด auto ultimate ก็ยังชนะได้อย่างชิลๆนะฮะ oh my god ใช้ตัวหมดแล้วด้วยสิ ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวทางเพื่อนๆได้นะครับ <laughs> โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมลง ดันเจี้ยนรูนนะครับ เป็นดันเจียนที่จะช่วยพัฒนา ไอ ดี ได้เร็วมากๆเลยนะครับ อย่าลืมมาลงดันเจี้ยนรูนนะ แล้วก็ดันเจี้ยนรูนนะครับจะเป็นดันเจียนหนึ่งที่ผมจะมักจะรีด้วย ruby นะครับใช้ ruby จ่าย หนึ่ง ครั้งนะครับใน หนึ่ง วัน ก็จะเป็นดันเจี้ยนรูนดันเจียน elixir แล้วก็ดันเจียนหินวิญญาณสามดันเจียนนี้นะครับผมจะรีด้วย ruby นะครับ แต่ถ้าเกิดช่วงไหน ruby ขัดสนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รีนะ แต่ว่าดันเจียนหินวิญญาณเนี่ยจะรีตลอดนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ